สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนันตยากอบกระโทก นักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วันนี้นะคะจะมาสอนท่าบริหารในผู้ป่วยโรคข้อไหล่ติดนะคะ
ค่ะเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคข้อไหล่ติดกันเลยนะคะ เป็นโรคที่พบได้บ่อยในกลุ่มวัยกลางคน อายุ 40-60 ปี โดยจะมีอาการปวดและมีการเคลื่อนไหวข้อไหล่ที่ลำบากค่ะ ซึ่งสาเหตุการเกิดยังไม่ทราบแน่ชัด แต่อาจเกิดในผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บหรือมีการจำกัดข้อไหล่มาก่อน ผู้ที่มีเอ็นข้อไหล่อักเสบ เอ็นข้อไหล่ฉีกขาด โดยมีอาการปวดจนทำให้เกิดการหยุดใช้แขนข้างที่บาดเจ็บจนเกิดข้อไหล่ติดตามมาได้ค่ะ ซึ่งระยะข้อไหล่ติดนะคะก็จะแบ่งเป็น 3 ระยะค่ะ ระยะที่1นะคะจะเป็นระยะเจ็บปวดค่ะ อาการปวดจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ปวดเมื่อมีการเคลื่อนไหว มุมการเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยลดลงค่ะ ระยะนี้จะมีอาการปวดนาน 2 เดือนถึง 9 เดือน ระยะที่2นะคะก็จะเป็นระยะข้อไหล่ติดค่ะ ก็จะมีการส่งผลต่อชีวิตประจำวัน โดยระยะนี้นะคะ อาจนาน 4 เดือนถึง 1 ปี หรืออาจจะนานกว่านี้ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายเป็นระยะที่3นะคะ จะเป็นระยะการฟื้นตัวค่ะ อาการปวดก็จะลดลง การเคลื่อนไหวของข้อไหล่เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะอยู่ในช่วง 5 เดือนถึง 2 ปีค่ะ
เราจะมาเริ่มกันท่าที่ 1 กันเลยนะคะ ท่าเริ่มต้นนะคะคือให้ผู้ป่วยหันหน้าเข้าหากำแพงค่ะ ยืนชิดกำแพงให้ได้มากที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามือวางไว้ที่กำแพงเพื่อเตรียมความพร้อมค่ะ หลังจากนั้นเราจะให้ผู้ป่วยไต่กำแพงให้ไปได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ โดยที่จะต้องรู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บ ต่อไปก็เป็นท่าออกกำลังกายท่าที่ 2 นะคะ
ท่าเริ่มต้นนะคะ จะให้ผู้ป่วยยืนหันข้างเข้าหากำแพง ยืนชิดกำแพงให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยที่จะให้ผู้ป่วยยกแขนขึ้นทางด้านข้างไปให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้รู้สึกตึงแต่ไม่เจ็บค่ะ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่ 3 นะคะ โดยที่ท่าเริ่มต้นเนี่ยให้ผู้ป่วยเอาแขนข้างที่มีพยาธิสภาพไขว้แขนไปทางด้านหลัง หลังจากนั้นเราจะออกแรงดึงที่แขนทางด้านบน เพื่อให้แขนข้างที่มีพยาธิสภาพรู้สึกถูกยืด ความรู้สึกจะต้องตึงแต่ไม่เจ็บ ต่อไปเป็นท่าที่ 4 นะคะ ท่าเริ่มต้นคือให้ผู้ป่วยยืนตัวตรงค่ะ หลังจากนั้นเราจะให้ผู้ป่วยประสานมือกัน ยืดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง เพื่อให้รู้สึกตึงที่บริเวณข้อไหล่ทางด้านหน้า ความรู้สึกจะต้องตึงแต่ไม่เจ็บ ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือท่าที่ 5 นะคะ ให้ผู้ป่วยโน้มตัวไปทางด้านหน้า ทิ้งแขนลงตามแนวโน้มถ่วงของโลก และที่สำคัญนะคะ บริเวณรอบข้อไหล่เนี่ยจะต้องรู้สึกผ่อนคลายค่ะ หลังจากนั้นเราจะให้ผู้ป่วยยืนขานำขาตาม ร่วมกับมีการถ่ายน้ำหนัก เพื่อให้แขนมีการแกว่งเป็นรูปวงกลมให้ได้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะท่าบริหารนะคะก็มีดังที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ โดยที่ทุกท่าเนี่ยทำค้างไว้ 10 วินาทีทำ 10 ครั้งต่อเซตทำ 3 เซตต่อวันทำทุกวันนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ